โยดูสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Drive Zone Online นะท่านผู้ชมนะเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันมาชนเราทำไมวะมันเป็นเกมแบบว่าแนวขับรถ OpenWorld นะคล้ายๆกับ จี ที เอ เลยนะครับคนดูนะเคอตรึงมาวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับมีภาษาไทยด้วยนะท่านผู้ชมนะวันนี้เราจะมาเล่นให้ดูกันนะครับท่านผู้ชมนะมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับเฮ้ย iOS มายังวะไม่แน่ใจแต่ Android มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โคตรตรึงมีภาษาไทยด้วยนะรอบนี้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ภาพค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็มือถือสเปคกลางๆก็เล่นได้นะท่านผู้ชมนะเออมาเกอตรึงแต่ทำไมภาษาไทยมันแปลกๆจังวะ <laughs> แม่งนี่มันกำลังสอนเราเล่นอยู่นะครับท่านผู้ชมนะคือ map ค่อนข้างใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะเนี่ยผมจะเปิดให้ดูนะครับ map ค่อนข้างใหญ่เลยดูนะนี่เห็นไหมนี่ map นี่คือ map มันนะโอ้โหใหญ่จริงคนดูเหมือนเล่น จี ที เอ อ่ะอันนี้คือเขายังไม่ได้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะแต่ตอนนี้ก็ถือว่ามาไกลแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตนะคือผมเคยมาเล่นช่วงหนึ่งประมาณปีที่แล้วอ่ะคนดูนะอืม ถือว่าภาพสวยเลยเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นอะไรกับเรานักหนาวะโอ้ ขับชนทำไมเนี่ย เออไปดีกว่า เฮ้ย level up สักหน่อย นี่เปิดรถใหม่ได้ไป let's go เดี๋ยวเราจะไปทำ quest กันนะท่านผู้ชมนะ เชดเอาว่ะเอาว่ะพี่โคกแม่งตรึงเปียเลยว่าตึงเปีย ไปครับ แง่ แง่ เฮ้ยโอ้ภาพแม่งโคตรสวยโคตรสวยโคตรจัดโคตรอันตราย นี่มาตามมามาตาม quest ก่อนนะเฮ้ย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 ครับเลย ครับเลยครับเลย อืมมีโทรศัพท์มือถือด้วยนะสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะครับอืมใช้ดงใช้โดในการอ่าถ่ายลงถ่ายรูปได้นะท่านผู้ชมถือว่าตรึงอยู่นะ มา อันนี้มันสอนเราเล่นนะดำเนินการต่อโอเคโคตรึงโคตรึง อัปเกรดรถอืมอันนี้สอนอัปเกรดรถนะครับ เล่นออนไลน์ได้นะเกมนี้เล่นกับเพื่อนได้นะครับเออคู่แข่ง CarX Street เลยนะ โอเค ยืนยันครับ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
เฮ้ย เอาวะเอาวะ โครงรถนะแต่งกันชงกันชนได้ด้วยนะคนดูนะตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยเลยครับพี่โคก เฮ้ยใส่มาแล้วว่า โคตรเท่ ไปต่อกันเลยนะท่านผู้ชมนะ โอ้ภาพแม่งดีมากอะภาพคือดีจริงอะคนดู ภาพสวยจังวะ เฮ้ยภาพสวยนะเนี่ยคนดูดูดิ อืมนี่ว้าวเอาชนชนชน โคตรึงโคตรึง เป็นจุดแข่งนะนี่มันให้เรามาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตามทางมันมาหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ ดิฟได้ด้วยนะคนดูนะดิฟได้ด้วย โคตรึงโคตรึงมาแล้วครับพี่มีอะไรให้ผมทำหรือเปล่าแถวนี้ โอเค ร้านค้าเฮ้ยโอ้โหซื้อรถแน่นอนเลยนาทีนี้ อ๋อตัวนี้มันมาทำความให้เราทำความรู้จักร้านค้าก่อนนะท่านผู้ชมนะนี่โทรศัพท์มือถือนะครับแต่โทรศัพท์นะฮะอืมรับรางวัล โอเค รับงงรับงานนะท่านผู้ชมนะเอ้ยรับงานด้วยว่ะแม่งเอ้ยแปลกๆนะ โทรศัพท์มือถือขึ้นมาแต่อะไรลงรถนะกาลาดเรานะท่านผู้ชมนะเชดเอาว่า โคตรหล่อโคตรเท่โคตรตรึงโคตรอันตรายเลยครับพี่ ทำอะไรต่อนี่คลังสินะเฮ้ยสลับรถได้ด้วยอ่ะ ร้อยห้าสิบแรงม้านี่อันนี้มินินะครับคนดูนะเราจะขับไอ้คันนี้แหละถูกแล้ว นี่งานรับงานครับรับรางวัล สวยครับพี่กดเล่นเลยครับนี่มันก็จะมีให้ให้เลือกนะเล่นแบบว่าโลกที่เปิดกว้างก็คือ OpenWorld นะครับโรงเรียนสอนขับรถนะครับการแข่งรถการแข่งขันในสนามอะไรประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะมาเดี๋ยวเราจะไปลองอ่าเล่นในส่วนของอ่าการแข่งรถละกันเนาะการแข่งรถเลยนะครับเพราะว่าอ่าโรงเรียนอย่างเงี้ยเรามันไปเล่นกันแยกกันได้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะอืม ว้าวมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะอันนี้ออนไลน์นะคนดูโคตรตรึงโคตรตรึง รอครับ ผู้เล่นออนไลน์แบบตึงๆตึงเปรี้ยอะไรตึงเปรี้ย เอาว่ะกดพร้อมครับ มานี่เราเลือกรถมาแล้วนะโตโยต้าเรา เอ อี แปดหก เชด ทาโคต้า <laughs> เขาเรียกว่าวิธีเลี่ยงลิขสิทธิ์รถนะคนดูนะ เหยียบเลยครับ ไป โอ้ยพวกนี้แม่งแรงจัดเลยว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ <laughs> เอาว่ะเฮ้ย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 เอาว่ะโคตรแรงโคตรแรงโคตรตรึงเลยอ่ะพี่โคตรตรึงโคตรอันตรายครับ ตามมันอยู่นะคนดูนะรถเรามันไม่ค่อยแรง เปิดไมค์คุยกับเพื่อนได้ด้วยนะเกมนี้ผมบอกก่อน เอาเหลืองเอาเหลือง ไปจ้าโอ้โหเข้าที่เท่าไหร่วะ ออกรับรางวัลสักหน่อย เพื่อนเพื่อนเอ้ย เข้าไม่ทันเขาแน่เลยผมว่านะเมื่อกี้นี้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร มากดเล่นต่อได้เลยนะครับนี่อันนี้มันมีงานเข้ามาด้วยนี่ว่านี่งานสำเร็จแล้วหนึ่งอันนี้รับรางวัลครับกดตรึงกดเปรี้ยเลยพี่ แล้วก็กดเล่นในกดครั้งก็ได้นะดูรถเรานะครับว่าเราจะรถคันไหนมานี่กดเล่นก็ได้นี่นะครับนี่เห็นไหมรางวัลสูงสุดนี่การแข่งขันในสนามมันได้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงอย่างนี้ก็ได้นะครับทดสอบทักษะนี่มีหมดเลยนะครับนี่เกมที่ปรับแต่งเองก็ได้นะครับแล้วเราไปลองแบบว่าโรงเรียนสอนขับรถสักหน่อยนะครับคนดูนะเออ โคตรตรึงโคตรตรึง โหมดนี้นะโหมดอีกโหมดหนึ่ง เอาว่ะ มาแล้วว่า ไป โคตรตรึงโคตรตรึง อืมรถโคตรแรงคนดู ไอ้คันนี้มันแรงจัดเลยว่ะ อื เชดเอาว่าพี่โคกแม่งตึงเปรี้ยเลยครับพี่ ออกครับคำเตือนโอเคเฮ้ยเฮ้ยไม่กดออกดิ รอยมันจบแมตช์ก่อน นี่เลเวลห้าโอ้อัพเวลรัวๆเลยมา เฮ้ยได้รถใหม่แน่นอนเลยน่าจะมีให้สุ่มรถนะท่านผู้ชมนะดูจากทรงแล้ว นี่คลังคลังเฮ้ยตู้คอนเทนเนอร์นี้สุ่มรถครับคนดูเปิดเลย รถจ๋าพี่มาเลยจ้า เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยได้เงิน เศร้าอยู่ สุ่มรถสุ่มรถ ชีตเอามา นี่ มาแล้วว่ามาแล้วว่า เลือกเลยครับ กดงาน เฮ้ยแม่งรถพี่ตึงเปียเลยว่าซูซูกิจิมมี่หรือเปล่า เอาว่ะเอาว่ะหน้าซูซู เอว ไป ไหนเอาเราเล่นไม่ได้เหรอ ขายดู เอาเราเล่นไม่ได้เหรอคนดู อ๋อเราเราเราไปเลือกเอาก็ได้นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ คลังอะไรพวกนี้ มากดเล่นเลยดีครับ แบบไหนนี้ไปขับแบบ Open World แล้วกันนะคนดูนะผมจะพามาแบบสำรวจสำรวจเมืองสักหน่อยนะครับ โคตรึงโคตรึง รอมันโหลดรอมันโหลด เฮ้ยโอ้โหภาพคือดีอ่ะ อืม เอาวะเอาวะ เงี้ยเงี้ยรับรางวัลก่อนครับ ห้าพัน เครดิต ดูก่อนนะนี่ในเมืองถือว่าใหญ่อยู่นะนี่เมืองใหญ่อยู่เมืองใหญ่อยู่ แหมผมพาไปสำรวจเมืองก่อนนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบว่ามาแข่งได้นะเห็นไหมนี่โซนใหม่ที่มันเปิดนะเฮ้ยมีผู้เล่นออนไลน์จอดอยู่ว่ะไอ้คันนั้นแน่เลยที่มันชนเราอะ ดำเนินการต่อไปครับ เอาว่ะเอาว่ะ มาเข้าโซนอื่นดูสักหน่อยนะ เชดเปิดโซนใหม่ว่ะคนดูโคตรึงโคตรึง อืมอันนี้โซนอะไรโซนการแข่งรถโอเคไปเข้าเลยดีครับ นี่โซนใหม่นะคนดูนะ เราว่ามาแผนที่ใหม่ คือมันมีหลายแผนที่อะคนดูให้เราได้เล่นนะครับ เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยแข่งกับใครอะแมดแม็กอีกแล้วเอ้ยนี่มันขยันแข่งจังเลยวะ ใครเนี่ย เอาคันนี้มาดีกว่า นี่ซูซูกุซูซูกิ โอ้ไอ้นี่อีกแล้วว่ะ เจอกันครับน้องเจอกันเส้นใจครับ หนึ่งส่วนสี่ไมล์ ไป อืม <laughs> เห็นแต่ฝุ่นมันวะ โอเค แม่งไปโคตรไวเลยสงสัยจะตามมันไม่ทันว่ะคนดู ดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้ว ไม่น่าทัน เอ้ย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
ไม่มีในตัดหรือไงวะ <laughs> อยากติดในตัดเลยอ่ะน้องๆ เย้ เข้าไม่ทัน ไม่ไหวเลยได้มาเท่าไหร่วะโอ้ก็ได้พอได้อยู่ที่สองก็ยังดีครับพอดูนะไม่ต้องซีเรียส ต้องซีอะไรมาก ขอตรึงขอตรึง เอาว่ะเอาว่ะต่อกันเลยดีกว่าคนดูวู้ฮู้ แล้วมาครับสำรวจแถวนี้สักหน่อยนะคนดูมีโรงลงลงรถด้วยโรงเรียนสอนขับรถก็มีว่ะเอาว่ะเอาว่ะนี่มันเป็นโซนใหม่นะครับท่านผู้ชมนะ รับรางวัลเล่นครบสิบห้านาทีโอเคสวยครับพี่ อันนี้เมืองอันนี้เรามาอีกทางหนึ่งไออีกที่หนึ่งนะคนดูนะ ชุบมิง เอาว่ะเอาว่ะ โคตรึงโคตรึง เฮ้ยไปเล่นแบบออนไลน์ต่อดีกว่านะคนดูนะเฮ้ยไม่ใช่เล่นแบบออนไลน์ไอ้อะไรนะโรงเรียนสอนขับรถอะ work อยู่นะ นี่รับรางวัลโอเค รับรางวัลสำหรับคันนี้นี่เลเวลสองว่ะ ตึงๆ อืม ดูสิกดโทรศัพท์ขึ้นมานะ แล้วก็ไปได้นะครับท่านผู้ชมนะอยากไปตรงไหนอะไรยังไงนะครับนี่เปิดแผนที่ได้ด้วยนะครับ หัวตรึงเปียเลยตึงเปียเลย ลงรถใช่ไหมโอเคตรงนี้นะครับนี่ไปการแข่งนะการแข่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ การแข่ง ปั๊บไปลงรถก่อนตอนนี้ ออกไปลงรถสักหน่อยเดี๋ยวเราจะไปแบบว่าไปเล่นออนไลน์ดูนะครับกดเล่นได้เลยนะ แล้วก็เล่นในส่วนของการแข่งเฮ้ยอันนี้อะไรอะสนามแข่งรถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องไปลองว่ะค้นหาเกมเลยครับ easy easy เกมดีๆนะครับท่านผู้ชมนะเกมนี้ดีนะครับเออกินสเปคน้อยด้วยนะครับมือถือสเปคต่ำก็เล่นได้นะฮะ เขอตรึงเขอตรึง มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ เฮ้ยเอาดิเอาดิ ไปครับ กดพร้อมเฮ้ยเราเอาคันไหนลงมาวะเมื่อกี้นี้อ้าวเอา เอ อี มา <laughs> เอา เอ อี มาว่ะรอบนี้ ก็ได้อยู่นะ อืมเบลนเบลน ไปเลยดิครับว้าวโหแม่งรถมันโคตรแรงเลย <laughs> มึงจูนมายังไงเนี่ย ต้องไปให้ครบยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดอันนะคนดูนะ โอ้โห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 ออกลูสาดสี <laughs> เฮ้ย พวกนี้มันแรงจริงว่ะ เอ้ยเอาดิเอาดิโค้งหน่อยสวย ตึงเปรียเลยพี่ตึงเปรีย ตึงเปรียเลยตึงเปรีย สวยครับพี่ easy เอาว่ะเอาว่ะ ก็มาดิครับ บีกหน่อยอืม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 เย้ nice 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 ไล่เอา ไล่เอาโคตรึง จุบเมงมีอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เงี้ย เว้ยเนี่ยมันเก็บไวจังเลยวะคนดูมัน แหมมันขับดีมากเลยวะดิฟหน่อยดิฟหน่อยอือหือดิฟทีนี่แม่ง เน่าเฟะ เอาว่ะเอาว่ะ ไปเลยครับ นี่ดิฟเลยเข้าโค้งดิตึงตึงตึงเนี่ยเอ้ย แม่งเอ้ย ดิฟทีนึงเป๋เลยนะคนดูนะ มันเกินปรุยนะ ชุบเมงมีอะไรนี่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 อืม ตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ย เว้ย โค้งหน้าครับขวาหน่อยอร่อยจัง อืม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ไหวเลยนะคนดูไม่ไหวเลยโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Drive Zone Online นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนวขับรถ OpenWorld นะมีโหมดต่างๆให้ได้เล่นด้วยนะครับเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะแล้วภาพค่อนข้างสวยนะครับมือถือสเปคกลางสเปคต่ำก็เล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะอืมไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะเออท่านผู้ชมไปโหลดกันมาได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้พี่โค้กขอตัวไปก่อนนะครับใครต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พับ จี Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal Overwatch สอง Roblox ก็ไปเจอกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติมยี่สิบสี่ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานราย Official ถึง สามแสน คนโดยเฉพาะตัวเกม Valorant นะครับท่านผู้ชมนะเติมถูกกว่าปกติ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับอืม แล้วก็เกมอื่นนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัว Roblox นะก็มี Roblox Gift Card ให้เลือกเติมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ไปเติมกันได้นะครับ เติมออนไลน์ได้เลยนะ ผ่านเว็บ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคกขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึงเคอตรึงเว้ยแม่งตึงเปรี้ยเลยว่ะพี่
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at richman shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว